ดูครับทุกคนจะให้ดูสอง แฝดรุ่นพี่แฝดรุ่นพี่สองตัว มันหยอกกันนะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาหาน้องมันเนี่ยที่ตะกร้าผ้าเนี่ยไม่อยู่แม่มันเอาไป มันก็เลยมาหยอกกัน มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ น้องเพชรกับน้องพลอย มันมากันทั้งพี่ทั้งน้องเลย หาน้องไม่เจอแม่เอาไป ก็แย่งกันไปแย่งกันมากับตานี่แหละลูกก็หลานก็ ตามาใส่ตะกร้าแม่มันก็มาเอาไปใส่กระเป๋าไป ตามมากลับมาแม่มันก็เอาไป สุดท้ายไม่อยู่ พี่มันสองตัวเนี่ย ขึ้นมาหา ไอ้น้องเพชรกับน้องพลอยเนี่ย มันขึ้นมาหาน้องมันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเอาลงไปด้วยไปดูน้องสิ อ่าอ่าชอบเล่นชอบดื้อไอ้พวกเนี้ย อืม มาเล่นอะไรกันนิ้วตาเนี่ย ไปหาน้องสิ มีน้องไหม หาสิ ดูดีๆสิมีน้องไหม อืม อืม หยอกกันอ่ะ หยอกกัน หาน้องไม่เจอก็ไม่หยอกกัน เตียงตามันก็ขึ้นมาเล่น มาเล่นมานอนอยู่กับเตียงตาเนี่ย พวกเด็กดื้อป้ามีตังมันไม่อยู่เฉยๆป้ามีตังมันไปไหนวะ ไอ้สองแฝดเนี่ย ไอ้สองแฝดเด็กเน้อเนี่ยไอ้สองแฝดเด็กเน้อเนี่ย มันดื้อกัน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 มีแต่ตัวดื้อๆนี่ไข่นุ้ยนะครับเห็นไหมนี่ไข่นุ้ยน้องเป็ด น้องเป็ดเนี่ยน้องเป็ดเนี่ย อืมอืมอืม ตาดูไข่หน่อย ไข่แล้วใหญ่ไข่ใหญ่ยัง ฮะบดไข่ให้ลุงลุงป้าป้าหน่อย นี่นี่เห็นไข่มันไหมครับ ให้ลุงลุงป้าป้าดูไข่หน่อย ไข่ใหญ่ไหม เร็ว เตียงนอนตาก็เป็นของพวกมันหมดละ อยากจะขึ้นมาก็ขึ้น มาลงมาเล่น ชอบดื้อครับชอบหยอกชอบเล่นในพวกนี้ ซูก้ามันจะเป็นสัตว์ชอบเล่นชอบหยอก แล้วก็คุ้นกับคนเลี้ยงเราต้องเล่นกับเขาบ่อยๆพูดคุย เพราะบางตัว มันไม่เหมือนกันหมดทุกตัวครับขึ้นอยู่ที่เราเลี้ยงด้วย ขึ้นอยู่กับที่เราเลี้ยงด้วยนี่เดี๋ยวไอ้ตัวไหนเนี่ยหืมหืม หืมไอ้หัวล้านน้อยเนี่ยเห็นไหม หัวล้านน้อย หัวล้านน้อย มันจะมีอะไรตรงกลางตรงหัวก็เรียกว่าหัวล้านครับมีเป็นฮอร์โมนสำหรับตัวผู้ บางตัวก็ไม่ขึ้น ตัวนี้ฮอร์โมนแรง ตัวนี้ฮอร์โมนมันแรงดูไข่มันฮะดูไข่มัน ดูไข่มันเอาไข่ให้ยายๆป้าๆดูหน่อยไข่ใหญ่ไหม หืม ไข่เราใหญ่ไหมหืมไอ้เป็ดไอ้น้องเป็ด น้องเป็ดไข่ใหญ่ไหมอืม ไข่ผมใหญ่ไหมครับอ่ะ หืมดูสิให้ป้าป้าดูหน่อย เป็ด ไปได้ เด้อ เด็กเด้อ ไอ้เด็กเด้อไอ้เด็กเด้อ ไอ้เด็กเด้อ ไปละไปละไปละหาพี่มันละพี่มันไปไหน